ได้อยู่ใกล้คนดังอีกโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเด็กๆพวกนี้ โชคดีขนาดไหนเนี่ยวะเนี่ย ปรบมือ205 คนสุดยอดปรบมือ โอ้โห ไมค์ใช้งานยากไหมไม่ยากเลยนะครับ ไมค์เนี่ยผมก็เสียบเห็นไหมเปิดแป๊บเดียวแล้วก็ให้น้องเขาถือให้อยากดูไหมเดี๋ยวให้ดู อ่ะ คนนี้นะครับถือกล้องให้ผม เห็นปะ ไมค์ก็เสียบอยู่ตรงนั้นเดินเข้าไปใกล้หน่อยเดินเข้าไปอ่ะพี่จะเอาไมค์ให้ดูเห็นปะเอามือออกจากไมค์เห็นปะ
ทำไมหนูไม่เห็นพี่ไลฟ์สดเลยอะ
ช่องโตวินไม่ใช่ช่องวินต้น TikTok นะใครที่ติดตามวินต้น TikTok นะครับมาติดตามโตวินด้วย โตวิน TikTok สระโอตอเต่าวอแหวนสระอีนอหนู พิมพ์โตวินมันขึ้นเลย
มิกเซอร์ไลฟ์สดนะครับที่เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับทั้งหมด10ชิ้นเห็นไหม นี่ เฮ้ยไม่ใช่สิ8ชิ้นแล้วก็มีไมค์ไร้สายด้วยนะครับเนี่ย เขากำลังปริ้นออกมาให้อยู่เห็นไหมครับ นี่ COD COD คืออะไร COD ก็คือ เก็บเงินปลายทางนะครับของถึงมือคุณก่อนคุณค่อย จ่ายเงินนะครับแล้วก็ สบายใจด้วยนะครับไม่ต้องกลัวโกงใครที่สั่งของวันนี้นะครับมีของพร้อมส่งเลยนะครับถ้าคุณสั่งซื้อวันนี้นะครับของจะถูกส่งภายในวันนี้เลย ก่อน 3 ทุ่มนะครับสั่งเข้ามาเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็มาส่งแล้วเกือบ10ชิ้น มันงอกเงยทวีคูณขึ้นนะครับ แต่ก่อนเริ่มส่งทีละ2ชิ้น1ชิ้นตอนนี้เริ่มมาเป็น4ชิ้น5ชิ้น6ชิ้น ตอนนี้9ชิ้นแล้วนะครับแล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ออนไลน์เนี่ยการทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยมันเข้าถึงคน เยอะบางคลิปเข้าถึงเป็นแสนเป็นล้านคนนะครับเพราะฉะนั้น รีบกดสั่งซื้อเลยนะครับมันจะหมดเร็วมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไอ้ตัวเล็กนี่เป็นไมค์ที่แตกต่างจากเพื่อนคือตัวเดียว